อีซูซุมาอีกแล้วพี่ วันนี้อยู่กับ Stealth ไงสี่ประตู สวยๆ ลงล้อมาเรียบร้อยพี่ รถเดิมบางไมล์แค่ห้าหมื่น รถเดิมบางไมล์แค่ห้าหมื่นกับกระบะ Isuzu Dmax หนึ่งจุดเก้า ตัว Z Stealth นั่นเอง สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ทุกท่านเลยนะครับนะวันนี้มี Stealth มาใหม่ นะครับก็วันนี้ได้สี่ประตูนะครับ อยู่ผมเนสออโต้คาร์เนาะ นะครับ มาช่วงเช้าหน่อยวันนี้นะครับ ก็ รับแสงเลยนะ แสงแดดตอนเช้านะครับ วันนี้อยู่กับ Isuzu Dmax นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า Stealth นะครับ เป็นตัว Z นะ เกียร์ manual หก speed นะ ตัวรถได้สีขาวมุก นะครับ สี่ประตูพี่ไมล์ห้าหมื่น ไมล์ห้าหมื่นห้าพันกิโลพี่กระบะ D-Max นะครับ รถสวยๆ เดิมๆ ป้ายแดงมือเดียวพี่ Isuzu Dmax Stealth ตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นตัวแต่ง นะครับ เป็นตัวแต่งจากโรงงานเลยนะครับ เพราะว่าด้วยตัว body นะครับ ชุดกันชนกระจังของเขานะครับ ตกแต่งมาบ่งบอกได้เลยว่ารุ่นนี้คือ Stealth นะครับ มันจะไม่เหมือน D-Max รุ่นอื่น นะครับ มันจะไม่เหมือน D-Max รุ่นอื่น นะครับ สังเกตจากด้านหน้านะตัว Stealth นะครับ หลายๆท่านนะพี่ๆน่าจะทราบดีนะครับ เพราะว่า หน้าของ Stealth เนี่ยตัวกระจังนะครับ มันจะเป็นสีดำนะครับ แล้วมันก็จะมีเส้นสีเทาคาด นะครับ อย่างนี้ แล้วก็ตัวไฟหน้าเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์ มันจะเหมือนพวกปี สิบแปด สิบเก้า ปกติ นะครับ เนี่ยมันจะเป็น gloss high black แบบนี้ นะครับ นะคันนี้สีสวยเลยนะครับ สีขาวมุกนะครับ ป้ายแดงมือเดียวพี่ แล้วคันนี้เสนอขายแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนเพียง เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง นะครับ ไฟตัดหมอกด้านล่าง แล้วมันจะมีชุดสเกิร์ตด้านล่างที่เป็นสีดำ นะ มันจะมีชุดสเกิร์ตด้านล่างที่เป็นสีดำตรงนี้ นะครับ มีสองฝั่งนะครับ พร้อมไฟตัดหมอกให้นะครับสำหรับ Stealth ตัวนี้ถือว่าเป็นรถกระบะที่น่าใช้งานนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่แต่งพิเศษ นะครับ มันเป็นตัวที่แต่งพิเศษตัวนี้นะครับ ได้สี่ประตู นะด้านข้างประตูก็จะมีโลโก้ Highlander อยู่นะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็กคันนี้ก็เป็น ที อี เป็นสีเทากัน นะครับ เป็นสีเทากัน ดูชุดกันชนด้านหน้านะครับ แน่สนิทเลย ใครสนใจคันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่ารีบติดต่อเข้ามาได้เลย นะครับ ดูกันชนครับ ชิดเลย สีตรงเป๊ะ นะครับ ยางเป็น Bridgestone Dueler นะครับสำหรับตัวนี้นะครับดิสเบรกคู่หน้า
สีเทา
นะครับก็จะเป็นน็อตเลอะไรให้เรียบร้อยนะ
สีเทา
ยางปี ยี่สิบสี่ ด้วยนะครับ
โอ้จะปวด
เป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ ล้อแม็กเนี่ยไม่มีบุบไม่มีเบียด
หยุดนะ
นะครับ รถสวยๆ เดิมๆ แบบนี้พี่ใครสนใจนะครับ โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม
ใช่
นะครับ พี่ดูดิ
ปล่อยมัน
โอ้โหสีสวยนะสีตรงทั้งคัน
เดี๋ยวค่อยหลบเอา แผงช่างมันทั้งแผงเลยนะเออ
สีเดิมสวยเลย สีเดิมสวยเลย สี่ประตู นะครับ สี่ประตูเกียร์ manual นะ มีบันไดข้าง มีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เหลี่ยมสันนะครับ ชัดเจนนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ เหลี่ยมสันชัดเจน นะครับ ดูรอยต่อนะครับของสันประตูนะ ถ้ารถเคยทำมานะ เส้นพวกนี้มันจะไม่ตรง นะแต่คันนี้เดิมสนิท นะครับ แล้วภายในตัวนี้ก็จะได้เป็นเบาะผ้า ได้เป็นเบาะผ้านะครับสะอาดสะอาดนะไม่มีขาดเลยตัวนี้ นะครับ เสา B นะครับก็เดิมๆแบบนี้ เสา B ก็จะเป็นเดิมๆนะครับหัวน็อตเดิมนะไม่มีกระทบ ตัวรถของเรานะครับเรารับประกันโครงสร้างให้เหมือนเดิมนะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก warranty นะครับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีนะครับแล้วก็แผงประตูของเขาเนี่ย มันจะคาด Stealth ไว้ตรงนี้ มันจะคาดคำว่า Stealth ไว้ตรงนี้ นะครับภายในเป็นสีเบจตัดสีดำ นะครับแล้วก็พวกขอบประตูนะครับเหมือนเดิมเหมือนที่ผมเคยแจ้งนะครับ มันจะมีพวกเม็ดอาร์คอยู่ มันจะมีพวกเม็ดอาร์คอยู่ นะครับรถต้องสวยต้องเดิมนะครับดันด้านล่างเลยนะ ดันด้านล่างเลยนะครับนะใครสนใจคันนี้โทรเข้ามาได้เลยเนาะรถอยู่กรุงเทพมีนบุรีนะครับ Stealth คันนี้เกียร์ manual ห้าสามเก้าพี่ ผมบอกเลยฟรีดาวน์นะไม่ต้องใช้เงินออกรถ นะศูนย์บาทพี่ห้าสามเก้าพี่จบไปเลยพี่คันนี้ ผ่อนเพียง เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับแล้วดูรถสวยเดิม รถสวยเดิมสนิท นะครับตัวบงตัวเบาะเนี่ยไม่มีฉีกขาดนะครับ พวก Stealth นะกระดูกงงกระดูกงูเขามันจะอยู่ด้านข้างนะรวมไปถึงด้านบน รวมไปถึงด้านบน นะครับเนี่ย พวกเนี้ย มันจะมีรอยย้ำ ของเม็ดอาร์คอยู่ นะครับรถสี่ประตูส่วนใหญ่เขาดึงดูแค่ด้านบนเขากลัวรถมันตีลังกา นะครับแต่ของเรานะครับรับประกันให้แน่นอนนะครับ ระบุลงท้ายสัญญาอย่างดีนะครับไม่มีพลิกคว่ำ จมน้ำชนหนัก Isuzu Dmax หนึ่งจุดเก้า Stealth นะครับภายในดำนะครับสวยเดิม นะภายในดำสวยเดิมหนังทุกอย่างเนี่ยใหม่หมด หนังทุกอย่างเนี่ยใหม่หมดนะปี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมาก่อนได้ก่อนนะพี่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น นะครับมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับนี่ประตูปิดแน่นตึ๊บ นะครับดูสวยๆ ท้ายเดิมนะครับเดิมโรงงานกันชนเป็นสแตนเลส นะกันชนเป็นสแตนเลสเดิมโรงงานไฟท้ายเนี่ยเป็น แอล อี ดี ดวงบนนะครับดวงล่างเป็นหลอดไส้นะครับ ไม่แตกไม่หักไม่ร้าว ไม่แตกไม่หักไม่ร้าว นะครับสวยเดิมมีกล้องถอยให้เรียบร้อยสำหรับคันนี้ มีกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยนะครับ นะคือขับรถ Highlander นะครับมันจำเป็นนะต้องมีกล้องเพราะว่าบางทีรถมันสูง นะครับรถมันสูงแล้วเวลาเราขับ มันจะเวลามามองหลังอะเวลาเราหันมองกระจกอะ <coughs> ท้ายมันจะโดดไอ้ท้ายมันจะดูสูง นะครับแล้วดูเม็ดอาร์คครับ ครบถ้วน นะครับไล่ลงไปด้านล่างพี่ เป็นไง สวยปิ๊ง กระบงกระบะดู ไลนง liner นะใหม่หมด นะครับ นี่ Isuzu Dmax หนึ่งจุดเก้า Z Stealth นะครับเม็ดอาร์คเดิมครบ เม็ดอาร์คเดิมครบดูดิ นะครับรถสวยๆแบบนี้พี่โทรเข้ามาได้เลยศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับแล้วก็พวกช่วงลงช่วงล่างก็เป็นเดิมๆโรงงาน เดิมๆโรงงาน นะครับ แห้งๆเลย แห้งๆเลยคันนี้เลขไมล์แค่ห้าหมื่นกว่ากิโลเท่านั้นนะพี่นะ ไมล์แค่ห้าหมื่นกว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับสำหรับ หนึ่งจุดเก้า Stealth คันนี้ นะครับคัสทรงคัสซีเดิมครบหมด คัสทรงคัสซีเดิมครบนะครับดัมเบรกพ่นกันสนิมเรียบร้อยนะยางปียี่สิบสี่ นะครับ นะคันนี้ก็มีการปรับแต่งตัวท่อไอเสีย ปรับแต่งตัวท่อไอเสียมานิดนึงนะมันก็จะมีเสียงประมาณนึง นะสำหรับคนที่ชอบนะถ้าคนไม่ชอบก็แจ้งได้นะครับเดี๋ยวเราก็จะดู อาจจะเป็นท่อเดิมไปให้อะไรอย่างนี้ นะครับ คันนี้เลขไมล์ห้าหมื่นห้าพันกว่ากิโลเองพี่ นะครับ คือราคารถก็ดี ราคารถก็ดีแผงประตูสวยเดิม แผงประตูสวยเดิมเห็นปะ นะครับ เม็ดอาร์คเดิมครบนะครับจนถึงด้านล่าง นะครับเนี่ย สวยกริบเลย นะครับกระจกตัวนี้มันเป็น พับมือแต่ว่าปรับไฟฟ้า พับมือแต่ว่าปรับไฟฟ้านะครับนี่ตัวนี้ล่าปรับเรือนไมล์ ครับใช้งานได้ทุกจุด นะครับ อันนี้ดูเดิมๆไมล์ห้าหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบสามกิโลเออขับยังไงวะ ห้าห้า นะครับหน้าจอตัวนี้มันจะมีแค่กล้องถอย นะครับก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะแต่ว่า มันจะไม่มีพวกเนไม่ได้มีอะไรนะครับมันเอาไว้แค่ ฟังเพลงฟังวิทยุนะตัวระบบแอร์ก็เป็น manual นะเกียร์เป็น manual หก speed เกียร์เป็น manual หก speed เดิมๆจากโรงงานนะครับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่กระบะสี่ประตู นะครับรถสวยๆเลย Isuzu Dmax หนึ่งจุดเก้า ตัว Z Stealth คันนี้ นะครับผมบอกได้เลยนะครับ สวยจริงนะอยากให้มาดูรถคันจริงจริงเลยนะรถอยู่กรุงเทพมีนบุรี นะครับ เสรีไทยหกสิบสี่พี่ดูหัวน็อตดิไม่มีขยับ เดิมครบแก้มโค้งแก้มข้างนะครับเดิมหมด เดิมหมดปั๊มลมปั๊ม เอ บี เอส เดิม นะครับคานงคานหน้าเนี่ยเดิมสนิท นะเรามีประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับไม่ต้องห่วงเลยสำหรับรถที่บริษัทเรา นะครับรถเดิมๆงามๆ แผ่นพงแผ่นเพจนี่เดิมครบ แผ่นพงแผ่นเพจเดิมครบ นะครับแก้มข้างเดิมหมดทั้งสองฝั่ง นะครับหัวน็อตไม่มีขยับเหมือนเดิม นะครับฝากไว้ด้วยนะพี่กับกระบะตัวสวยๆแบบนี้ นะกระบะ Stealth นะครับคือตัว Stealth มันเป็นตัวแต่งจากโรงงานนั่นแหละนะรถมันเลยแบบ สวยดูดีมีเสน่ห์น่าใช้งานนะครับโทรเข้ามานะครับพี่ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สามนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมอัปเดตรถสวยๆให้ทุกวันเลย